สวัสดีครับทุกท่านวันนี้เรามา เที่ยวกันที่ตลาดหัวถนนเป็นตลาดที่อยู่หน้าบ้านเราแหละ นะครับก็ จะมีชื่อชัดๆนี้ว่าตลาดหัวถนน นะครับ เป็นตลาดที่อยู่ติดริมถนนเส้นเทพารักษ์เลยครับ อันนั้นที่รถวิ่งอยู่ตรงนั้นคือเส้นเทพารักษ์นะครับที่จะไปทางนี้ ทางนี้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 จะไป วัดหลวงพ่อโตทางนี้จะไป น้ำแดงนะครับก็ พื้นที่ก็ค่อนข้างใหญ่นะครับมี KFC Eat Drink นู่นคาแคร์แต่งรถอยู่ตรงนู้นนะครับพื้นที่ข้างหลังก็จะมีเยอะ ตรงพื้นที่ตรงนี้ส่วนกลางนี่จะเป็นร้านขายอาหารแล้วก็มีที่ให้นั่งกัน นะครับเท่าที่เห็นตอนนี้ก็จะมีโคตรกะเพราหมึกย่างหมาล่าต้มยำ ส้มตำ อะไรล่ะขนมเบื้องแซ่บอุบล อาหารตามสั่งบะหมี่ ข้าวขาหมูข้าวผัดปูอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็ด้านหลังนู้นนะครับด้านหลังนู้นจะเป็นพื้นที่ที่เป็นตลาดนัด ตลาดที่ทุกคนจะ สามารถเอาของมาขายได้นะครับเป็นคล้ายๆตลาดสังกะสีแหละ นะ เรามากินที่นี่บ่อยแล้วล่ะแต่ว่าไม่เคยได้เขียน หรือว่าได้ทำรีวิวเกี่ยวกับที่นี่สักทีหนึ่งนะครับที่จอดรถเยอะมากบอกเลยว่าเยอะเยอะจริงๆนะครับ ตรงฝั่งซ้ายตรงฝั่งซ้ายตรงนู้นนะครับก็จะเป็นพวกบานาน่าไอทีพวกเพชรช็อป มีคาเฟ่อเมซอนอยู่ตรงนู้น แล้วก็ตรงกลางนี่จะเป็น ศูนย์เช่าพระ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูกันด้วยว่าศูนย์เช่าพระมีอะไรเพราะว่าเราตั้งใจจะเอา พระของเราไปเลี่ยมกรอบด้วย นะครับ นี่ ก็คือคืนทีเดียวนี่เรามาตอนเที่ยงนะ โอเคเดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะไปดูกันว่าตลาดเช่าพระตรงฝั่งนู้นมีอะไรบ้างนะครับ เมื่อกี้เราเดินไป ตรงลานพระมาเขาบอกให้ทิ้งพระไว้ถ้าจะทำกรอบนะเราก็เลยไม่อยาก ทิ้งพระไว้ก็เลยไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยมาวันหลังก็ได้ อันนี้ก็ท่านผู้นำ สั่งเคฟ พี่เขางงไปหมดแล้วเนี่ยฉันจะทำยังไงดี
หนูสั่งยำสตรอเบอรี่ไปแล้วนะ
แล้ว พี่เขางงไปหมดแล้วมั้งเนี่ย โหนี่มันเคฟรวม MVP ของหวานนี่ว่ะ โอ้โหน้ำตาลพุ่งกระฉูด 100% เลย
ก็บอกให้เรื่องของหวาน
เอ้ยก็หวานจริงๆกันแหละ
ก็หวานจริงๆไหมล่ะ
ส่วนของแม่อ้วนนี่ เลือกอะไรนะ ชาเย็นปังเย็นเนี่ย ของแม่อ้วนเลือกอันนี้40 บาท ร้านกาแฟยกนิ้ว ก็ดูทรงก็น่าจะอร่อยดี วันนี้ บูธพิซซ่าจ้า79 บาทเองนะ super cheese อ่ะ นี่ เครปรวม MVP ของหวาน
เคฟน้ำตาลพุ่ง
<laughs> happy สุดๆ
เคฟสำหรับคนเบาหวานร้องไห้ ซื้อใหม่แค่นั้นแหละ
ไหนรีวิวเว้ยหน่อยว่า
ไม่กรอบเกินไปไม่หวานเกินไม่กรอบเกินไปไม่นิ่มเกินไป แต่หวานตามใจสั่ง
หวานตามใจสั่งอ๋อ เมื่อกี้พ่อลองชิมไปหน่อยหนึ่ง โอเคดี แต่แป้งเขาหนานะ เป็นรุ่นแป้งหนา
เป็นสตรอเบอรี่ไงที่แม่ไม่กินไง
เนี่ยรุ่นแป้งหนา แต่ก็กรอบดีอยู่ เนาะ
ค่ะ
เนื้อของแม่อ้วนมาแล้วจ้า เปิดเลยเปิดมาดูกัน
ว้าวว้าวว้าว ว้าวว้าว
ของจริงไม่จกตา
ของตาไม่ตกใจ
ชื่นใจ ขอจิ้มหน่อย
ยากจุงนะ วันหลังจะพาไปรีวิวอีกร้านหนึ่งนะ
มีได้คอมเมนต์ด้วยนะ โอ้โห มาร์ชเมลโล่ M&M
เยลลี่
เยลลี่ ลูกชายผม ก็รีวิวตลาดหัวถนนก็คงพอแค่นี้เนาะ เพราะว่าเรา กำลัง enjoy กับการกินของหวานกันหลังจากกินของคาวไปแล้ว ก็เบ็ดเสร็จ
ห้ามดูคลิปนี้ตอนตี 2
น้องลี่อย่าดูด
<laughs> เบ็ดเสร็จก็ เท่าไหร่
500
500 บาท
3 คนได้ขนมหวาน
สำหรับ 3 คนนะ3คนกับข้าว4จานมีสเต็กด้วย แล้วก็ได้ขนมหวานด้วย ก็500 บาท ก็อยู่ในโอเคอ่ะเด็ก ธรรมดาทั่วไป ราคาไม่ได้ แรงอะไรนักหนา นะแค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะกินก่อนนะดีเนาะ